ในตอนแรกที่ผมดูเรื่องนี้ผมคิดนะว่าทำไมแม่งลง Netflix ไวจังวะ หนังแม่งฉายเดือนธันวาแค่สามเดือนเอง แต่ช่างมันเถอะ Kraven the Hunter เป็นภาพยนตร์แนวแอนตี้ฮีโร่ของจักรวาล Sony มีการสร้างจักรวาลวายร้ายของ Spider-Man ขึ้นมา ทั้งเวนอม โจ๊กเกอร์ และมนุษย์เหล็กไหล คือเอาจริงๆ ถึงมันจะเละทั้งหมดก็เหอะ แต่วันนี้เราจะมาพูดถึง Kraven the Hunter ที่ทำให้ผมอยากจะตะโกน
แล้วลูกผู้ชายพันธุ์ดี hero hero
Kraven the Hunter ฉายครั้งแรกวันที่ ยี่สิบห้า ธันวาคม ปี สองพันยี่สิบสี่ ตัวละคร Kraven the Hunter ปรากฏตัวครั้งแรกใน The Amazing Spider-Man ฉบับที่ สิบห้า โดยเป็นหนึ่งในศัตรูที่โดดเด่นของ Spider-Man เป็นวายร้ายที่ไม่ใช้ปืนเน้นการต่อสู้ระยะประชิด และเป็นหนึ่งในคนที่ก่อตั้ง Sinister Six ว้าว Sony Pictures เริ่มพิจารณาการสร้างภาพยนตร์เดี่ยวของ Kraven ตั้งแต่ปี สองพันสิบเจ็ด โดยมีเป้าหมายให้เป็นส่วนหนึ่งของจักรวาล Spider-Man ของ Sony ที่ปลีกตัวแยกออกมาจาก เอ็ม ซี ยู อีกที ก่อนที่จะมีอัปเดตในปีต่อมาในเดือนสิงหาคมปี สองพันสิบแปด Sony ได้ส่งริชาร์ดเวง เวิง เวิง ได้รับมอบหมายให้เขียนบทภาพยนตร์ โดยมีแนวคิดที่จะดัดแปลงเนื้อหาจาก comic Kraven's Last Hunt ซึ่งเป็นหนึ่งในเรื่องราวที่โด่งดังของตัวละครนี้ คือผมก็ไม่รู้จักหรอกนะ หลังจากที่ข่าวหายเงียบไปจากปัญหาโควิด สิบเก้า ต่อมา เจ ซี แชนเดอร์ ได้รับการยืนยันให้เป็นผู้กำกับในเดือนพฤษภาคมปี สองพันยี่สิบเอ็ด และได้นักแสดงหน้าโหดอย่างแอรอน ไทเลอร์ จอห์นสันมารับบทคราเวน ซึ่งแอรอน ไทเลอร์เคยแสดงภาพยนตร์ฮีโร่มาก่อนอย่าง Kick-Ass และโล่ฮอคอายใน Avengers Age of Ultron ภาพยนตร์นี้ใช้ทุนสร้างประมาณ หนึ่งร้อยถึงหนึ่งร้อยสามสิบ ล้านดอลลาร์สหรัฐ โอ้ขาดทุนเท่าไหร่เนี่ย ความยาวของภาพยนตร์ประมาณ หนึ่งร้อยยี่สิบหก นาที ถ้าถามว่าน่าดูไหม ไม่ครับ พับเรื่องนี้แล้วไปดูเวนอมดีกว่า เรื่องราวจะเริ่มเล่าเซอร์เก้ คาเวนอฟ ลูกชายของเจ้าพ่อค้ายาผู้โหดเหี้ยมนามว่านิโคไล คาเวนอฟ เซอร์เก้เติบโตมาท่ามกลางความรุนแรงและแรงกดดันจากพ่อ ขณะเดินทางไปล่าสัตว์ในแอฟริกา เซอร์เก้ได้รับบาดเจ็บสาหัสจากการปกป้องน้องชายดิมิทรีจากสิงโตที่ถูกขย้ำและได้รับการช่วยเหลือจากหญิงสาวที่ชื่อว่าคาลิปโซ คือมันจะละครไทยไปไหนวะ ซึ่งใช้ยาลึกลับรักษาเขา ทำให้เซอร์เก้กลับมาฟื้นคืนชีพ พร้อมกับพลังที่เหนือมนุษย์และประสาทสัมผัสที่เฉียบคมเหมือนกับสัตว์ป่า หลังจากนั้นเซอร์เก้ได้หนีออกจากบ้านและหายตัวไป สิบหก ปีต่อมาเซอร์เก้กลายเป็นคราเวนนักล่าผู้ล่าอาชญากร อาชญากรนี่คือพวกตัดป่าเปล่าวะ ที่ผมดูมานี่แม่งโคตรฮีโร่พิทักษ์ป่าชิบหายเลย ก่อนที่เซอร์เก้เดินทางไปลอนดอนเพื่อร่วมงานวันเกิดของดิมิทรี ดิมิทรีถูกลักพาตัวโดยกลุ่มทหารรับจ้างพร้อมเรียกค่าไถ่นิโคไล เมื่อพ่อของเขาปฏิเสธที่จะจ่ายค่าไถ่คราเวน จึงตามหาคาลิปโซซึ่งปัจจุบันเป็นทนายความ เพื่อขอความช่วยเหลือในการตามหาดิมิทรี นี่กูดู Netflix หรือละครช่องสามวะ เนื้อเรื่องคร่าวๆก็น่าจะเป็นประมาณนี้แหละ โดยวายร้ายในภาคนี้จะชื่ออเล็กเซ่ไซเซวิช ไซแซนวิชเรียกว่าไลโน่ดีกว่า คือคือมันทำตัวร้ายไม่น่าดึงดูดเลยนะ แว็บแรกนี่คือตัวละคร Hangover จัดเลย คือไม่น่าจดจำเว้ย ทั้งท่าทางความเป็นหัวหน้านี่คือดูไม่มีราศีเลย ไอ้ มันมีฉากหนึ่งที่แย่งกันฆ่าใช่ไหม คือแม่งโคตรปัญญาอ่อนเลย คือทีมงานแม่งคิดได้ไง ไหนจะเป็นตอนแปลงร่างไลโนอีก คือมันลอยออกโรงไปแล้ว นึกว่าเกม เพย์ ทู ตั้งแต่ต้นจนจบเลยนะ บทดูไม่มีความเป็นตัวร้ายเลยดูนิ่มมาก นอกจากตัวละครขี้โวยวายทั้งเรื่อง The Foreigner ชื่อนี้ไม่รู้ว่าเรียกถูกหรือเปล่านะ เป็นตัวละครที่สามารถสะกดจิตได้ใช่ไหม ตัวละครตัวนี้เท่มากเลยเหมือนเบียคุยะในบีทถ้าผู้กำกับเลือกวายร้ายตัวนี้เป็นตัวละครหลักผมคิดว่าน่าจะเป็นตัวละครที่ใครหลายๆคนน่าจะชอบมากเลย แต่ airtime น้อยมากเหมือนโดนตัดให้แพ้ง่ายๆเฉยเลย คือถ้านางเอกในภาคนี้ไม่ยิงธนูนี่คือผมจำอะไรไม่ได้เลยนะ แค่พล็อตกับเนื้อเรื่องของตัวละครก็เป็นอะไรที่ผมไม่ชอบมากเลย สิ่งที่ผมจะชมก็คือน่าจะเป็นฉากแอคชั่น ฉากแอคชั่นมีความดิบ เถื่อน และโหดสมกับเรท R โดยเฉพาะช่วงกลางถึงท้ายเรื่องที่มีฉากเลือดสาดและการเล่าแบบโหดๆของตัวละครเอก มีการโชว์ทักษะปากัวที่แสดงถึงความเป็นสัตว์ป่า ผมชอบส่วนนี้มากเลยนะ ยกนิ้วให้เลย การเล่าเรื่องแม้จะมีการปูเรื่องราวที่น่าสนใจ แต่การเล่าเรื่องกลับไม่สอดคล้องและขาดความสมดุลและความไม่สมเหตุสมผลเป็นอย่างมาก บทที่พยายามก่อให้คราเว่นมากเกินไป จนตัวละครอื่นจืดจางมาก ทำให้ผมรู้สึกว่าเรื่องราวไม่แข็งแรงและขาด Impact มาก บทภาพยนตร์พยายามสร้างความหนักแน่น และบทที่ดูพยายามปูออกมา แต่ผมกลับไม่เห็นสิ่งที่เขาพูดออกมาเลย ทำให้เนื้อหาดูเชยและไม่ตอบโจทย์กับคนดูในยุคปัจจุบัน โถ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 เนื้อเรื่องแม่งมีแค่นี้เอง นั่นแหละครับ ทั้งรายได้และคำวิจารณ์บอกเลยว่าสามัคคีดิ่งมาก รายได้คือเศษตังขาดทุนยับ โดยรายได้เรื่องนี้ได้ไปประมาณ หกสิบ ล้านดอลลาร์ คือขาดทุนครึ่งต่อครึ่งเลยนะ ถึงตัวค่ายจะโม้ทำการตลาดตลอดแค่ไหน แต่ก็ไม่ได้ผลกับเรื่องนี้ครับ เป็นผมผมก็ไม่ดู ก็ขอเป็นกำลังใจให้กับ Sony หวังว่ากูจะได้เห็น spider-man ในจักรวาลนี้สักที ถ้าถามว่าน่าดูไหม ไม่ ไม่เลย ถ้าอยากเห็นไลโน่ลอยๆ ก็เข้ามาดูได้นะครับ บ๊ายบาย